สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
ช่อง Mayday Story ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ชมบ้านอิฐดินประสานครับ
ชมบ้านอิฐมินิประสานนะครับผม
อื ม
ก็
วันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างครับ
มีอะไรอัปเดตไหม
หลังคาครับ
หลังคา
นะคะเราทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ประตู
ครับ
แล้วก็อะไรอีก
ตู้กระเบื้องข้างหน้าครับ
ปูกระเบื้องข้างหน้าอีกโอ้จำได้นะเนี่ยแสดงว่าสังเกตนะเนี่ย
อืม งั้นเราก็ต้องรีวิวทีละอย่างดีไหม
ครับ
เอาหลังคาก่อนไหม
ครับ
เป็นไงบ้างหลังคาเราเป็นไงบ้าง
หลังคา
สวยครับ
สวย
<laughs>
สวยยังไงครับ
เราทำอะไรเพิ่มออกมานะ
ต่อหลังคาออกมา
ต่อหลังคาออกมา
อืม
โอเคเมื่อเช้านี้คือ สั่งของจากที่ร้านนะครับให้เขามาส่ง ก็สั่งเมื่อวานมาส่งเช้านี้พี่ทุยก็ติดตั้งแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้ว
อืม
ไม่ทันเงินยังไม่ทันงอกเลยพี่ทุยทำเสร็จแล้ว
<laughs>
นี่
เรื่องหลังคาจะบอกว่าพี่ทุยอะทำไวมาก
ใช่หลังคาโครงเหล็กเพราะว่าพี่ทุยเคยทำโรงเรียนมาก่อนที่เราพูดนั่นแหละเคยรับเหมาพวกอาคารโรงเรียนในงานพวกเนี้ยมาตึกหนึ่งชั้นสองชั้นเนี่ยพี่ทุยมีประสบการณ์ก็เลยค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับก็
จริงๆอืม อืม
หลังคาก็จะเป็นทรงสเปนเหมือนกับตัวข้างๆเป็น
เขาเรียกว่าที่บังแดด
บังแดดโอเคที่บังแดดด้านหน้า
ใช่ ค่ะ
จะไม่สูงมากนะเพราะว่า รู้สึกว่าถ้ามันสูงมากมันจะสูงไป ดูเตี้ยๆอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกว่ามันดู บังแดดได้ใกล้กว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงเอาความสูงนั่นดินะนี่สูงนะไม่ชนหัว สูงไม่ชนหัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหล็กขึ้นไปแล้วก็สามารถจะติดป้ายได้ ตรงป้ายก็จะมีหลังคาเล็กๆคลุมอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อันนั้นก็คือให้พี่ทุยแกดูก่อนละแล้วจะยื่นออกมา
อันนี้มาดูในส่วนของกระเบื้องนะคะ
กระเบื้องนี่สรุปว่าตอนแรกเราคิดว่าไม่อยากจะปูแต่ดูยังไงยังไงสรุปว่าทุกหลังที่เทพื้นเนี่ยปูทุกหลัง
อืม
อันนี้ก็ปูไปจนหมดครับปลดไปด้านข้างด้วยจะปูเข้าไปตรงข้างๆด้วย
อืม
แล้วก็ มี
ประตูนะคะ
อยากให้มาดูประตูนะครับประตู
ประตูอันนี้แตกต่างยังไงกับลูกบิด
ตอนแรกสุดที่เราจะซื้อคือเราจะซื้อลูกบิด พี่ทุยบอกว่าให้ซื้อลูกบิดมา แต่คิดเรื่องการใช้งานว่าถ้าหากว่า FC หรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาเดินเข้าไปมาเยี่ยมเราอย่างเงี้ยมันต้องบิดทุกครั้งบิดทุกครั้งเนี่ย ผมว่ามันน่าจะพัง
ใช่
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นพวกร้านต่างๆเนี่ยเขาใช้ลูกประตูยังไง ก็เลยเป็นประตูแบบนี้นะครับไม่ต้องบิด
แต่ว่าใช้
แต่ใช้ตัวนี
ราวจับใช่ไหม
้ดับจับ แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์งอกขึ้นมาด้วยหนึ่งตัวเนี้ยเอาไว้ดึงออกมาใช่ไหม
แต่ทีนี้เราก็คิดกันว่าเราจะติดแอร์ข้างในนะคะถ้าเราลืมปิดเนี่ยแอร์ก็จะออกมีวิธีแก้ยังไงพี่เน่ง
วิธีแก้ก็คือมีตัว สวิงเนี่ยฮะมีสวิงอย่างเงี้ยติดข้างบน
คือให้มันเปิดแล้วให้มันแงบเองอัตโนมัติใช่ไหม
เปิดแล้วให้มันปิดเองอัตโนมัติ เพราะว่า ถ้าหากว่าบางคนเนี่ยเขาเปิดแล้วเขาจะขี้เกียจปิดผมว่านะ มันก็เลยต้องปิดเองอัตโนมัติ
ค่ะ
บานจับใหญ่ๆนะครับตอนนี้ จับใหญ่ๆแล้วก็อันนี้ก็เวลาที่เราจะล็อกจริงๆอ่ะเราค่อยล็อกอีกรอบนึงนี่ล็อก อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่เวลาทำร้านถึงจะรู้ ว่าอ๋อถ้าร้านแบบเนี้ย มันน่าจะมีแบบนี้นะดึงออก ที่ไม่อยากผลักเข้าเพราะบางทีเกิดมีคนนั่งอยู่ข้างในใช้ดึงผลักออกดีกว่า
อันนี้เข้าไปก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ติดแอร์
อยากจะบอกว่าอากาศวันนี้กี่องศา SR
32 องศาครับ
32 องศาแต่เหงื่อแตกโซกมากเลย แล้ว มุกบอกว่า พี่เองเดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 วันเนี่ยจะ36 องศาขึ้นอีก4 องศา มันจะร้อนสุดๆมากเลย ดู อุณหภูมิจาก
ผม
HR ได้เลย อ่ะไปเอาขนมมาจากไหนเนี่ย
ร้านน้ำแข็งใสครับ
ของใครครับร้านใครครับ
ของแอนแฟมิลี่ครับ
แอนแฟมิลี่ โอ้แต่ข้างในนี่โอเคหน่อย คือมันจะบังแสงจากข้างนอกได้บังแดดได้ ถ้ามีลมหน่อยก็คงดี โอเคอัปเดตครับว่าวันนี้หลังคาเราทำแล้วประตูก็ติดตั้งแล้วแล้วก็ปูพื้นด้านหน้า
ใช่
อยากจะบอกว่าข้างในเนี่ยเย็นกว่าข้างนอกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 27-28 องศา ขอเพียงแค่มีพัดลมหน่อยน่าจะได้ประมาณ30 องศา
มีคนนึงเขารอตากแอร์
ตากแอร์
วันนี้ก็เลยได้เก็บของออกข้างในห้องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้
เริ่มเคลียร์ของครับอันนี้คือ ทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาวาง นะครับปัดฝุ่นก่อน
แต่เด็กทอด
โอ้คุณแม่
ห่อเอง
นกน้อย
ตัวเอง
เอาข้าวมาฝากครับทำเองครับผม
ใช่เดี๋ยวไปรับกันนะเดี๋ยวให้เก็บ
มันแรกเลย
มันเราไม่รู้อันไหนปลาไหนน่ะคือ
ต้องจับฉลากเอาใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วแต่ใครไม่ชอบ
ได้
เดี๋ยวกินแล้วจะรู้
ครับ
ของเธอไม่ต้องไปเอาเพราะว่ามีมา
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ
จ้า
ก่อนนะ FC
เอาไปให้ทางนู้นอันเก่ามันไม่สวย
นะสติกเกอร์ใหม่โอ๊ยเขาออกแบบสติกเกอร์เหมือนแม่นกเดะเลยเนี่ยดูเนี่ย เหมือนเลย
เหมือนเสื้อแม่นกใช่ไหม
เหมือนเลยอ่ะ
เขาทำโดยเฉพาะในตัวเขาเนี่ย
ใช่เหมือนมากเลย
เขาเนี่ย
ดูนะเหมือนมากเลย FC
น้ำพริกกุ้งเผา
เหมือนไหม
ครับน้ำพริกกุ้งเผา
เหมือนแม่เลย
เหมือนจริง
ๆก็เหมือนเขาก็ทำให้เหมือนเป็นตัวเขาเนาะ
เขาไม่เคยเห็นนะโน่นร้าน
เขาเอารูปไปให้
เขาออกแบบได้เก่งมากเลย
ไม่ เขามี
แอป
ก็เราก็แต่งอย่างนี้จริงๆอ่ะ
มีปลาหลดเยอะไหมฮะ
ปลาหลดเมื่อวานไปไม่เจอ เพราะว่าเราบางที
โอ้โหของขายดีไม่มีมาอีกด้วย
มีแต่ไม่เยอะ
ไม่มีแต่ไม่เยอะ
ใช่แต่รับ pre-order ไว้ก่อน คือว่าเดี๋ยวรอดูของแล้วจะโทรบอกว่าของมีเยอะไหมเพราะว่าปลาหลดนี่12 โลเหลือ4 โลอะเราแบบแทบแบบมันแบบว่าเราก็ขายพอได้ อาหารหลักคือเราพริก แต่พวกนั้นคืออาหาร
เน้นคืออยากขายพริกเยอะๆหน่อย
มันหายากด้วยปลาหลด
ปลาหลดหายาก
หายากแล้วมันแพง
นี่ครับ
ก็ลองชิมปลาดุก แต่วันนั้นปลาหลดรสแรกก็รู้ว่ามันเค็ม เราหนักเกลือไปนิดหน่อย
หน่อยแต่กินกับข้าวข้าวต้มก็อร่อย
นี่คืออะไรครับ
ถ้ากินเปล่าๆก็จะเค็มหน่อย
อันนี้หมูเดี๋ยวชิมได้ใช่ไหม
ได้
อันนี้อะไรนะหมูแดดเดียวเหรอ
หมูแดดเดียวอันนี้ข้าว อย่าไปกินแต่อากาศเดี๋ยวหัว
มีพร้อม มีข้าวให้พร้อม
เพราะว่า
ข้าวก็มีแกงก็มี
ปลาดุกแดดเดียว
อ๋อมีปลาดุกแดดเดียวด้วยทุกคนดู
ตั้งแต่อายุ25 ปีมันเนี่ยฟันไม่ดี
ฟันไม่ดีก็
แดดเดียวน่าทานมาก
ข้าวเหนียวนี่ก็ข้าวเหนียวอุบลบ้านเรานั่นแหละอำนาจเจริญลูกไปรับข้าวตรง
อุบลบ้านใครเนาะ
ดูสิ
อุบลบ้าน
คนอุบลน่ารักครับ
อันนี้จริงเราจริงเราชอบคนอุบลจริงเราชอบคนอีสาน
เอาเป็นตัว
คนไทยก็ชอบแต่ชอบคนอีสานไม่ใช่ว่า อย่างงู้นอย่างนี้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม
นึกว่าคนไทย
คนสิงคโปร์
ชาวเอเชีย
ให้น้องน้ำมนต์
ครับตัวไหนเลย
น้องน้ำมนต์นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นของลุงพลความที่เรารักลุงพลนะข้างในเป็นไส้หมู เราเป็นมุสลิม
สดสดหรือ
สดๆเลย
อันนี้สดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นขนมที่ของมุกดาหารอ่ะขนม
อ๋อเขาเรียก
ข้าวต้มมัดแต่เป็นไส้หมู
เอาของไทย
ไม่ใช่ค่ะ ของเจแปน
ของเจแปน
อันนี้
เป็น FC มาจากสิงคโปร์นะครับ
นี่เป็นของเสื้อของคุณลุง
ครับ
กับของคุณปู่ของ
ผมขอบคุณครับ
เป็นเสื้อแบบนี้ค่ะเป็นเสื้อแบบนี้ให้คุณลุงใส่หล่อๆ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์
ใช่ อันนี้เป็นของน้องน้ำมนต์ช็อกโกแลตของสิงคโปร์ค่ะ
ครับ
โอ้มีของเยอะเลย
อันนี้เป็นของไทยบ้านนอก
ใกล้จะไหนครับบ้านนอก
อยู่ข้างหน้า
โอ้โหมันจะเป็นมิ้วหมดแล้วอ่ะเนี่ยแช่มาจากภูเก็ตมันต้องแช่ตู้เย็นตลอดตลอด
เดี๋ยวไปใส่ฟีดไว้
ใช่ค่ะ
ฟีดมันก็จะแข็งขึ้นมาอีกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ อันนี้อะไรนี่ของแอน
อ๋อพี่แอนเพิ่งขับรถกลับไปเมื่อกี้อยู่ที่ร้านนมหวานข้างหน้า
ใช่คือเขาอยากจะมากอดลุงก่อน
ครับ
มีจะถ่ายรูปกับลุงไหม You bring the camera
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ Are you fine? อดิสัน
ครับผม
ครับ
แต่มาดูทุกช่อง
ดูทุกช่อง
ได้หมดเลย
มายังจำได้อีก
สวัสดีใครครับ
ก็อยู่คนเล่นกับคุณลุงอยู่ตั้งแต่ที่คุณลุงยังไม่มีบ้าน
ไม่รู้จักเลยช่างดำคนเดียวช่างดำไม่รู้จัก
ดำอ่ะ
ทำภาษา
ช่างดำ
อันนี้ลูกชายพ่อหมวดฟื้น
อ๋อ
ครับ
You want to take picture with him?
อ่า
ที่กับโฟโต้
ลูกอะไรอยู่ชอบลุงพลไม่ใช่เหรอนาเดีย
ที่นาเดียเหรอ
ใช่อ้าวอยู่ใกล้ๆคุณลุงเลย
โอ้ถ่ายให้
กล้องคุณแม่
เอา
เอ้าอยู่
คุณแม่มา
เออไม่เอา ดีใจจนลืม
แสดงพูดได้สองภาษา
ใช่ค่ะเราไม่ลืมเราต้องสอนลูกเราภาษาไทย
หนึ่งสอง mini heart ไหมครับสองนิ้วสามนิ้ว
mini heart นาเดีย mini heart
จะโอเคเอา one more
ไม่เจอป้าแตนเลย
โอเคครับ
ขอบคุณครับเป็นที่
ลุงเดี๋ยวขอจับมือหน่อยลุงขอจับ
ป้าแตนยังไม่ออกไปข้างนอกบ่
เอ้าอยู่คิดถึงลุงอยู่จับมือ
ออกไปยัง
ครับ
ครับเอาออกไปข้างนอกยัง
ยังผมกล้าเดินมาเมื่อเช้า
คุณป้าไปข้างนอกยัง
แม่มาจากไหน
มายัง
สิงคโปร์
สิงคโปร์
อยู่ใกล้มุกดาหารเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวผมเรียกป้าแตนให้แตนออกไปยังพี่
โอ้ย
แตนออกไปยัง
โลกนี่เนาะ
โอ้นะ
ตีครับ
สิงคโปร์นี้มีอะไรอร่อยครับคุณแม่
บ่ถ่ายจังได้แบตเบิดผ่านแล้ว
ไม่ค่อยทานอาหาร
เห็นว่าขายก็ได้
ครับ
ก็เลยซื้อมาให้น้องเขาลองทานดูกับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะ
มันไม่มีอะไรจะซื้อ
ปกติเห็นน้องกินซีเรียลมั้งเนาะพี่หนิงเนาะ
ครับ
จะชอบกินซีเรียล
ซีอ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มันก็มาจากเมืองไทยหรือเปล่าที่บินไปที่สิงคโปร์เราก็ไม่กล้าจะซื้อไทยมา ฝากอีก
ประมาณ
เราก็ต้องซื้อที่แบบมันไม่มีในประเทศไทยมาฝากไงเราแล้วจะซื้อ เสื้ออินโดมันก็ไม่มีของเด็กไงมันก็มีแต่ของผู้ชายของผู้หญิงก็ไม่ค่อยมีไง
ครับ
เราก็เลยซื้อมาให้คุณลุง
เดี๋ยวรอดูว่าคุณลุงจะใส่แล้วจะรอเหมือน
รอเพราะว่าอาบังเป็นคนเลือกเอง
หรือเปล่า แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แบบนี้เลยพี่
โอ้ย
โอ้
เชื่อว่าในเมืองไทยคงไม่มีอ่ะ
ผมว่า
ถ้ามีก็คงจะราคาแพง
สงกรานต์นี้เจอลุงพลใส่เสื้อนี้แน่นอน
ก็มาให้คุณลุงใส่ กับพ่อปู่ผ่อง
อ๋อ ให้ลุงพลกับ
ปกติแม่ดูแต่พวกผมวันเนี้ยแม่จะอยู่ในคลิปพวกผมแล้ว
ใช่ เขาดูของทุกคนเลย
ครับครับ
แกรักทุกคนแกอยากจะมา แกนอนไม่หลับแกตื่นเต้น
โอ้
ขนาดแกไปภูเก็ตแกยังตื่นเต้นเมื่อไหร่จะไป และลูกสาวคนที่สองจัดให้มาตรงนี้ก่อน
ครับ
ก่อนจะไปที่คำชะโนดไง
ไปคำชะโนดต่อเหรอ
ใช่เราบอกว่าไปคำชะโนดก่อนแล้วค่อยมานี่
เจออยู่ดู
จัดให้ก่อน
อำแป
เส้นทางพญานาค
ใช่ ก็เราติดตามคุณลุงมาตั้งแต่
ป้ามาแล้ว
โอ้ยคนสวยของเรามาแล้ว
ป้าแตน
นี่ป้าแตนอยู่เห็นหรือยัง สวยกว่าในนั้นนะ
Very well.
ใช่ She very very strong อ่ะ
Beautiful girl
ใช่ โอ้ยป้าแตน
อันนี้ค่ะ
แข็งแรงจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปหมู่
ถ่ายรูปหมู่ เมื่อกี้ขาป้า
คุณลุงเป็นคนสู้แดด ดำหมดแล้วมาเดี๋ยว
Yeah, yeah.
ดูไม่อยากอยู่ใกล้ลุงอะ ดูรักลุงขนาดนั้น
1 2อีกรูปหนึงนะครับ1 2อ่ะชูโป้งครับ
อาชี
โอเค one two three โอเคครับ
นะครับภาพประทับใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
Very true.
มาเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่เพราะเราต้องการเจอป้าแตน
สาธุ
ต้องการเจอคุณลุง
Like
เพราะว่าอาบังรักคุณลุงมาก
It's very true. Like
แต่ว่าหมายถึงว่า
เขารักคุณลุงแปลว่าเนี่ยฝันเขาเป็นจริงแล้วเขาอยากมาหาคุณลุง
ครับผมโอเค
Very
ขอบคุณมากนะครับครับผม
Very true life.
เราตามคุณลุงมาตั้งแต่วันแรก
ฟังได้ว่า very happy
Yeah.
หนูพอเดาออก
happy ที่แบบเราส่ง บินไปถึงภูเก็ตแล้วเราก็มานี่มาหาคุณลุง
ครับ
All the best.
เราสวดมนต์ให้ลุงทุกคืนให้ลุงชนะ
ครับ
ให้ลุงกับครอบครัวของลุงทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เราอยากเห็นลุงมีความสุข เพราะว่าป้าแตนเนี่ยกับพี่นิดน่ะเหมือนกันเลย เป็นอะไรที่เหมือนกัน แต่ป้าแตนมันจะมากกว่าป้านิดจนว่าป้ารับไม่ได้แล้วก็โอ้โหป้าทนมากเลยป้าเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่ทนฉลาด
ขอบคุณค่ะ
เลย รักป้ามากป้าเป็นคนฉลาดมาก ป้าเป็นคนทนมาก เรายังไม่ทนเท่ากับป้าเลย เราไม่เคยเห็นน้ำตาป้าเลยแค่ดูชีวิต
ป้า แตนก็เอาไป
ป้า
ที่ร้านกาแฟนะ
ใช่
ไปนั่ง
ตัดคลิปอยู่แล้วก็ทำกิจกรรมไอ้พรุ่งนี้ เตรียมไว้เดี๋ยวออกไป
ก็จ้างคนลำนะ9 คนเราก็เลือกไปแล้ว
วันนี้นางรำรู้สึกว่าจะโชคดีมากๆนะวันนี้
เดี๋ยวค่อยเข้ามาก็ได้เดี๋ยวพาเพื่อนไปที่ร่มไป
โอเค
เพื่อนอาจจะไม่สู้แดด
เดินมาตั้งเดินมาใช่ไหมคะนี่
มีของให้ไทยบ้านนอกด้วยใช่เดินมานี่แหละ
เดินมาเจอก็คุณลุงทำงานตรงนี้ไง ก็เลยเดินมา
ไปค่ะ เดี๋ยว ไปตรงหน้าร้านดีกว่าร้านกาแฟมีที่นั่ง
มากครับผมครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ วันนี้ได้เจอคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้พี่หนิงก็โดนฮักไปหลายเที่ยวโดนกอดไปเยอะ
ค่ะ
ครับ
พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา ขอได้ว่า ที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
เรื่องรถค่ะได้ทั้งสามข้อเลยพรุ่งนี้นะคะก็ นะคะมีคนติดต่อแอนมาค่ะ ก็ ไลฟ์สดอย่างนี้นะคะ บอกว่า สาธุสำเร็จตามตั้งใจไว้ใช่ค่ะ คุณพี่ORE สวัสดีจ้านะคะเขาบอกว่าความเชื่อความศรัทธานะคะไม่ลบหลู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงค่ะบนโลกใบนี้เทพเทวดาฟ้าดินผู้มีวิญญาณนะคะมีอยู่จริงนะคะเพียงแต่ว่าท่านไม่สามารถที่จะปรากฏกายให้เราเห็นได้แต่บางท่านก็เห็นบางท่านก็ไม่เห็น ว่า ความจริงใจนะคะความจริงใจ FC บางท่านก็อยากให้เราไลฟ์สดนะคะดูนะคะเพราะว่าบางท่านมีเวลาช่วงแค่พอ การไลฟ์สด
ย้อนเข้าไปออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อช่างบุญให้คุณคำ ให้ ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอย
มองไปเพชรพลอยเต็มเลย โอ้โหทองเงินเหลืองอร่ามเลย
เจ้าเอ๋ย
จะออกว่าจะถามเรื่องทูปป้าแตนได้อะไรรู้แต่ว่าได้เลขอะไร พี่มอนสวัสดีค่ะพี่ศรีสวัสดีค่ะคุณศรีชื่นชม
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนต์มองทางกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำในวันสุดท้ายคือแดน สวรรค์
ใกล้บ้านได้จริงๆค่ะ วันนี้เราก็เลยมาแก้บนพรุ่งนี้เราก็เริ่มสร้างแล้วนะคะไม่เป็นราคาแล้วนะคะ
โอ้ยน้อ
ที่ติดต่อแก้บนเมื่อเช้าเรื่องของหายได้
รักตา ที่มีน้อย
วันไหนคะ
ลูกหลานปู่สิลำลง
ของหายใช่ไหมคะได้คืนวันไหน
ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง
อ๋อพี่บ้านสี่ทิศเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยค่ะพรุ่งนี้
มองไปใส่ให้ตาแจ้ง แนวเห็นแฟนประทับทานองค์พระพ่อดงเจ้า
ค่ะ
อยู่เงา พุทธองค์ผ่านเอ้ยเจ้าเอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ยน้อไทยผู้ทำบุญไว้
ขอบพระคุณพี่บ้านสี่ทิศด้วยนะคะ
ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ทองภายใน
ขอบคุณพี่บ้านสี่ทิศเนาะ ขอบคุณนะคะ
ทองทรัพย์สินอยู่ภายนอกคนละต้องให้มีไว้
ขนลุกเลย ขนลุกมากเลย พี่เขาเล่าให้ฟัง
ทางตายไปให้โลกตาเทวนา
คุณระดาวันสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
ก็ได้ยอ
ขอบคุณค่ะคุณระดาวันนะคะ
ขอ
เดี๋ยวรอดูค่ะขอบพระคุณนะคะแอนไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ FC ท่านใดจะแก้บนนะคะ
เจ้าเอ๋ ย
รับซื้อของแอดได้นะคะเราก็สามารถ
เจ้าเอ๋ ย เจ้าเอ๋
ที่จะ ดำเนินการให้
ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวยงามค่ะสวยงามมากค่ะ
LOMC
แรงศรัทธา จึงได้มาไหว้ วอนขอ องค์ปาริจิตนาคราช ให้เกื้อหนุนนำ พระเจ้า ท่านจงเมตตาปกป้อง ความศาสนา ด้วยเทพเทวา
ไม่เห็นนะคะไปช่วยลุงหรือเปล่าไม่รู้นะคะพี่ เพราะว่าลุงทำบ้าน บอก LOMC แต่ไม่นอกอยู่นี่ อ๋ออยู่ครับ อยู่นี่ค่ะ
ให้ป้าแม่ผิวเย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮา
คุณกวีวัฒน์ คุณยาย คุณนภาวันสวัสดี ทุกท่านเหมือนกันค่ะ
อยู่ที่นี่แหละ อ๋อของพี่กุ้งนาง
จบแล้วนะรำซ้าย